อ่าขึ้นได้เสื้อแล้วขึ้นกับผูกแขนเนาะห้าสิบพัน ทางปู่ทางย่าเนาะก็เข้าผูกแขนหลังจากลูกไผ่สมมาแล้วก็เลยเข้าผูกแขนให้ลูกไผ่กับลูกชายเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่น เป็นสร้างครอบครัวที่ดีให้ฮังมีเนาะให้ มาลัดไพ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไพ่มาขึ้นเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แห่เจ้าบ่าวแล้วก็แห่เจ้าสาวมาขึ้นเฮือนย่าคือเก่า
เออพ่อลูก เปิด พอไหนก็ค่อยถามก่อน ตอบได้ก็ได้ตอบบ่ได้ก็ไปตัดใหม่แน่ เออนี่ได้ก็ยาเปิดคำก่อนเจ้าตอบ
มาหาเฮือนเจ้าบ่าวประตูลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสามประตู
สั่งมาตันปากสั่งหอยย้อนกันขอ
โอ้
สั่งมาตันข้อวังบ่ให้ป่าเที่ยวบอน ข้อที่หนึ่งข่อยถามเด้อ เออ บัดนี้แหละสั่งมาตันสั่ง มาตัวให้ข่อยล่วงสั่งบ่เอาเกินมากายตัวให้ข่อยตายกลางย่างในสั่งผู้เดียวข้อที่สอง เออข้อที่สอง
คอยเออว่าไป
เออ บัดนี้สั่งมาตัดหัวแป้นแม่นทำให้ข่อยตาย ทั้งหลายเพิ่นไต่ไม้เพิ่นอ้วนข่อยสิไต่มือได้บาทนี่
อ๋อคอยให้ใจแพ้เลยนี่นี่นี่มันเป็นขันอยู่
เออ เออพังก่อน เออเป็นพันอยู่
จะเว้าเจ้าน่ะบ่แม่นแนวเจ้า
เออพังก่อนพังก่อนขออนุญาตบาดคำเด้อ น้ำใหญ่ในมือปู้น้ำน้อยสิค่อยแหลมในมือนี่
เออนี่แหละคอยจะระบายลง
ขอโทษ ขอโทษขออภัย
จ้างหางย่างก็บ่จ้างสิดอก
เออ เออจ้างก็จ้างก็จ้างจ้างขอจ้างอยู่ดอกทางจ้างนะให้ตอบให้คอยได้สามข้อ ขั้นตอบมาได้สามข้อนี่คอยให้ตัด
ตอบมามัน
นี่ ตัดข้อนี้ตัดข้อนี้ได้แล้วขอยสิไปตัดข้อนั่น ตัดข้อนั่นแล้วขอยสิไปตัดข้อนั่น เออ
ตัดหลายขอแท้บัดนี้
เอาชุมเจ้าหลายงานเด้ชุมเจ้าหลายงานเด้บ่ได้งานเดียว
มาหลายข้อแท้
เอามันก็ธรรมดาแล้ว
มันก็ข้อขี่ข้อเหี่ยว
เออ
เออมันก็สองข้อก็สามข้อก็ข้อตัดก็เป็นข้อเหี่ยว
เออขอหยังกะย่า
บาดนี้มาก็ข้อขี่
ขอหยังกะย่าขอโทษขออภัยยังมา มานี่ บัดนี้ข่อยสิเว้าได้บัดนี้ ก่อนตะกี้ชุมเจ้าว่าอยากยับสวนม่อนอยากซ่อนสวนนี้อยากยับสวนหมักมี่มาซ่อนป้าถนุน
ธรรมดา
เออทาง ข้อที่สี่ข้อที่ห้าชุมข่อยกับ เออข้อที่ห้า ชุมข่อยกับเปิดเด้ เออฮะ เอา อดท่าเยินกินข้าต่างกินอดท่าเยินกินเลี้ยงต่างกาใต้อดท่าว่าผู้ให้ซ้ำพ่อเพิ่นผู้ดี เอา เออ ทั้งที่บ้านี่เฮ้ย ฮีที่สองข้องที่สี่ฮีจีข้องเจียง ไม่ได้ลืมศาสนาคุณชุ่มข่อยมานี่ก็ชุ่มข่อยบ่ได้มาซื้อเด้ สิ่งมีซ่อนสิ่งดาวสิ่งขาวซ่อนสิ่งเอื้อหมอนไล่เครือหม้อใบปู ข่อยบ่ได้มาซื่อเด้ เออ เอาชอยๆเจ้านี่จะกินก่อนนะ
เพิ่นก็ซอยกันอยู่เนาะเขายังบ่ทันได้เปิดประตูให้
คือว่าเสนอซะนะ เอากินอีกซะ เอากินคนละครึ่งเอาน้ำใจ เออน้ำใจกินก่อน น้ำใจกินก่อน เออ เอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางไปน้ำขามาในแข่ง อยู่ดีมีให้สองข้ามสองทาย อ่ะตอบได้ก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ตอบบ่ได้ก็เป็นเปิดเด้อ ก็ได้เลยไอ้อย่างมี่มอนเด้ถอดกระแจทั้งพื้น แสนที่มีร้อนขันจะคันเมื่อน้ำพี่ดงมักอี้อยู่น่ะจะยืมผ้าเพิ่นทาน เปิด เปิด
เปิด
ไขตอบมาได้ก็ไข ไขแล้วเด้อไขแล้วเด้อคันตอบมาได้แล้วบ่ได้เด้อ
ไขแล้วประตูนึงเนาะ
คันเจ้าตอบมาได้แล้วมาข่อยห้าสิบพัน
ตอบเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นเว้าเป็นกลัวเพิ่นเว้าเก่งกลัว
จ้างขาวย่างกูจ้างได้
เออข่อยก็สิจ้างมีบ่อนจ้างอยู่เด้ผู้มีบ่อนจ้าง
ไว้ จ้างกระชามตัด
อ่า เออสามตาดกับสามสามกับแก้ไข่ข่อยก่อน พูดพูดขลัดไพ่เจ้าละหัน เออ ขลัดไพ่เจ้าละ ตอบได้ค่ะ ถ้าตอบได้ก็ตอบ
อืม
เอาตอบเพิ่นถามนี่แล้ว อ๋อ อ่าตอบมาได้กับบางให้ไปหัวตีน เอาโลด มากอดเด้อกูยิงแขกก็ได้ตอบได้เลยได้ตอบมาได้แล้วก็บ่ได้
เสียล้านเด้อเสียล้านก็สามล้านผูก
เออสามด้านก็ยับเข้าไป
มาจะยับมาเลย
ตัดได้แล้วเอายับตัดได้แล้วค่ะ
มายับมา
ตอบได้ตอบได้ได้จังได้ใด
เสียสามล้านผูกเด้อ
ข่อยนี่น้อยจะซื้อได้หักหัวขาวเลยหักข่อยไปลายบ้านลายเมืองนี่ข่อยตอบบ่ได้ข่อยเสียเป็นแสน
โอ้ย
ฮะ
เพิ่นบ่ได้ให้เข้าเนาะให้เข้ามาคนเดียวเนาะเพิ่นบ่ยอมเพิ่นไปเอาไผแล้วเนาะ
เจ้าบ่ให้เขา
เพิ่นบ่ได้เสียค่าประตูเนาะ
บ่เสียค่าล้านเอาคือเขาแหละ
บ่เสียประตูเงินเขามาให้พ่อให้เข้าเฮือน
ยืนยืนให้ร้านนี่เหรอ
เพิ่นกลับไปใหม่แล้วเนาะ
เพิ่นบ่ให้เขาบ่เจ้าบ่ได้เสียค่าล้าน หายบาทน้ำหุ่นเพิ่ม
เพิ่นยังบ่
ว่าไง เอออยากได้อยู่นี่ก็ตอบมาค่อยนะแม่ท่าน หมอบ่มีความตอบแต่สิอยากได้สิซื้อมันก็สิได้ งัวบ่งามงัวบ่งามอยากได้ราคาก็บ่ได้แล้ว เฮ้ย เออจำนั่นก็ยาวจำนั่นข่อยก็บ่ให้นี่ เออ แม่มันก็ย่ามัน มันมันก็ มันแล้วจะได้สี่ดู เดือนนึงสี่หาเทื่อสี่มันนั่น
<laughs>
เมื่อแรกเจ้าสี่ไปเอาหุ้นอีกแล้ว เออไปเสียบอลเสียไปไปว่าแง่ไปย่างรถไปเจ้าบ่ได้แง่
เอาอีกเอาเปิดร้านอีกเอา เอาก็แหละ
ไป
อ้าวเจ้าเสียร้านเดียวเสียเท่าไหร่เอามา
เอาไปเสียบอลเดียวพุ่นแล้ว คอยนับเนี่ยบ่แห้งลูกลูกนอกเอาอยู่พุ่นกะนอกเอาอยู่พุ่นก่อนกันนับบ่แห้งแล้ว
อืม นับกระยาเสียร้านเดียวก็เสียแล้ว
เออเอาฮดจุง
บัวลายร้านค่ะมามาใช้สิหดใช้น้ำหน่อยมาหดใหญ่แพ้
เวลาข่อยถามเวลาข่อยถามมีสมอยสมีอยู่
ใช้ใช้อะนะ
คันว่าคันว่าดีใจกับแท่นอยู่คืองักมาว่ามาปากน้ำหมูมีได้กับบ่ได้มี เออ ไปฮดฮดเอาให้ฮดตีน
เนาะเจ้าสาวเพิ่นก็อุ้มเสื้ออยู่นี่เนาะ
เอาเลยแม่
ข่อยดีน้อยสิซื้อเด้อข่อยนี่ข่อยบ่ได้เอาข่อยบ่ได้เอาได้ซ้ำเก่าข่อยขอของข่อยมาขอบุญขอคุณข่อยเอาขึ้น ข่อยเอาขึ้นอีกสิบพันบุญ ข่อยบ่ได้ยากได้
ไม่รู้ว่า ได้ตอบกัน
เออบ่ได้ตอกกูเอาขึ้นอีก อ๋อ โคตรนั่นแหล้วโคตรสิบพัน
โปรตีนไผ่เนาะก่อนขึ้นเฮือน น้ำขมิ้น สวมสินให้เนาะใส่สินให้ไผ่
เอามันข้ามันคุณบ่ได้ว่ายากได้จะให้ตอกซื้อได้นี่
เป็นไผ่ต่อไผ่สวมให้กันเนาะ
ท่านหัวหน้าอันนี้มามาเนี่ยมันได้ขึ้นรถ เออ ไปเฮ็ดหยัง สั้นแล้วเกิดก้อนซื่อ เกิดก้อนแล้วให้ลาม แพง เออสองระบบก็ได้สองระบบก็ระบบเดียว
โอเคเทมัดเนาะ
บ่
มีความว่าอะไร
ไปเอาเข้า
ขอได้ไหมเนาะแม่เนาะอยู่ขอได้เนาะ
สิละกูเนาะ ตอบก็ได้ที่อยากได้เนาะ มาพี่
เอาเชิญเข้ามาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ แก้วดองสองสั้น ยับเข้ามา เออ เออ
เอาคนปัญญามาตามแล้วไปเป่าง่ายแล้วบ่ลูก
เข้ามาเบิดแล้วก็สิถามคือกันได้ทางนี้ก็ได้บ่ได้บ่ตีลามตีอย่างเนาะ ว่า แต่ใช้เจ้าโคตรลุงตาสิเจ้าน่ะ
มันก็เขี้ยวที่น่ะกระติกอ่ะ
ดีอยู่ในเฮือนอันนี้
เออมาคำมาคูณ
เออมาคำมาคูณ
เออเอาไพ่มาเหยียบเพื่อนเหยียบชานเนาะ
เออคอยอยากมาเหยียบเพื่อนเหยียบฉันอยากจักผู้จักยา
เออ มาที่คนอยู่ทามที่นี่บาทเนาะอันนี้บ่คนทุรามผู้ใหญ่คนน่ะ อันนี้ที่เจ้าเอามาขายหรือมาอย่างไรนี่
พังกันเด้อ
เออ
ขอโทษขออภัย
เออ
จิตประสงค์ต่อไม่จังได้เบกขวัญมา จิตประสงค์ต่อฟ้าจังเบกเหมาพร้อม
เออ
จิตประสงค์ใช้อ้ายลงเฮือนบ่ได้เวเพบ่ถึงมาเอ่ย
เออ
ข้อที่หนึ่ง
โอ้ยสิแต่กับ
เออ
มาอีกดู
เออ
มีอย่างอีก
เอา มีเท่านี้แล้วข่อยนั่นข่อยอยากถามว่าที่เจ้านี่
มันเออ
เอามาขายบ่หรือว่ามานั่นมานี่
อย่าเพิ่งถามคนตัวนี้นั่น มันยังหลายเมียถามอยู่นะตัวนี้มันอยู่น้ำหลัง
อาข่อยถามอยู่จ้อเท่านั้นอันนี้เวลาของลามมีคำถามเท่านี้เด้อ
เออจะเออวันนี้จะถามจะโคตรหลวงตาแบบนี้เนาะ
เออ
ฟังเบิ่งฟังเสียงบัดสิขึ้นฟังโอ้บัดสิลงจังมา
ถาม ถามเจ้าโคตรถามเพิ่นพุ่นบาทนี่ ข่อยนี่เป็นลามชื่อ
ฟังก่อน เพิ่นสิว่าที่ใด
เบิดอะไรข่อย
อ๋อ ฟังเสียงบัดสิขึ้นฟังโอ้บัดสิลงบัดนี้นะ ขอขอโทษขออภัยเด้อสิหัวขาวซ่าหัวล้านมากาต้านนางน้องจันเตงดอง อันนี้ก็มาแล้วมาดิ กสิว่าจังไดลูกไผ่ฮะลูกไผ่นางห่างไกลมาฮอดโจดถึงทั้งดองทั้งเบิด ผู้ผู้ผู้คนนี่แหละ สิว่าที่ใดเห็น ใส่ล่าอยู่ที่แรกก็ได้
เอาก็สิว่านะก็จังว่าถามมาแล้วสิเจ้า
อันนั้นแล้วลามนะพอแล้วลามนั่น
เอาฉันจะเอาฉัน
บัดนี้สิถาม
ว่ายังตอบไม่ค่อยนะ
พักในลามนั่น สิถามว่าผู้ตัดใส่เฮผู้เพ่ใส่บีผู้พื้ผ้าอ้อมผู้ต้อมผ้าขี่ผู้วันผู้เหตุกำเนิดเอาเกิดมาน่ะนะ สิถามเบิง ถามทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว อ๋อ พังเด้อพัง
เจ้านะมามายังมาขายบ่นี่
เออบ่ได้มาค้ำมาขาย มาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่ฮีที่สองของยี่สี่ฮีที่ของเตียงนะบ่ได้ป้า บ่ได้ลืมชาติพมาทคุณพ่อแม่
ขายกะมากะอันนั้นแหละเนาะ
อืมอันนั้นการนั่นแล้ว มาส่งมา บัดนี้ก็ทุกข่อยเออฟังก่อนทุกข่อยก็บ่ได้มาเป่ามาเป็น มีสินมีซ่อนสินดาวสินขาวซ่อนสินเอื้อหมอนไร้เครือหม้อไม้ปูก็มี มีทั้งเสื้อขอบตั้งสมมาปูค่อยยาว มีทั้งหมอนหน้าขาวสมมาอาวค่อยเสียก มีทั้งสินมีเปียกสมมาหญ้าหีหมอย โป๊ะบ่ได้มาเป่ามาเป็น โอ้ ก็ว่าไปสั้นกับซ่าเลยกับสีมอบและบาท
เอากันมาสั้นเลยกะ คันว่ามาค้ำมาคูนแล้วก็เอาซาอยู่ดีมีแห้งผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์ผู้ยิ่งเมียแสเด้อ
นั่นแหละซาแล้วยังว่าซาจ้า
เออ
ใครมึงนั่งอย่างนี้มาพี่หรือเปล่า
นี่จะได้ปู่ย่าเพิ่นก็ได้
มึงไปนั่งอยู่ยังแม่มึงมาหากูพี่ มานั่งแล้วเมียได้ พี่
เพิ่นกำลังจะสมมาปู่ย่าเนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ
ปู่ย่าทางภายซ้ายเนาะ
อ้าวกะฮีมัน
บ่
โอ้ จะให้เคยได้สะพ่อใหญ่มาเด้
อันนี้ก็คือน่าสิแม่นเอาลูกไผ่มาเฮือนเนาะ
อยี่โต้ยี่ตรง ว่าปู่ย่ากับ
แห่ไพ่มาขึ้นเฮือนแล้วก็ยังเคยสู้
เอ้าฮะ
แต่ว่าน้องพลอยก็มาบ่ทันตอนลูกเขยไปเนาะ มาทันแต่ตอนไพ่มา
ได้ปู่ย่ากับลูก มาจับเลยเฮ้ย ซาได้ ซาซา
จากแม่สเปียก
เออซาได้มาข้ามมาคูนแหละก็มาซาเอา เมื่อสันวันดีแหละเนาะสันวันดี ชอบงามแหละเออ ว่า
ได้แหละ
คูณเอา
ผมจะได้เนี่ยผมพยายามนี่ แล้วว่าแกเรามาขอให้เรียกให้ซ้ำกันเลย อ่ะ ดูเรียกผมเขา不叫我改了，
ฮะ
ดูเรียกเขา不叫我忘了是吧？กูเขาเจ้าใหญ่บอย เอาได้บ่ เอาเฮ้ยมาเลยนะ
นี่เพิ่นสมมาปู่เนาะปู่ของพ่อของน้องของน้องชายสาวานเนาะ
สิบล้านเป็นเรื่องของเราแล้ว
ซาแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอาเอาไปเรื่อง อันนี้
มาแล้วก่อนเอา
อันนี้มอบมอบทั้งงาน
มาแล้วก่อน อ่านตามชื่อแล้วได้
หญ้าเพน
ยาเพนเนาะพูนยาเพนอยู่พูน
เออ
หญ้าแป้ง
พูนยาเพน
หญ้าป้อง
ยาป้อง
เออเออสั้นละบอก
อันนี้หญ้าแก้วได้เสร็จ
แก้วมันก็ไหล
หญ้าตา
ฮัลโหล
ยังยัง
ฮัลโหลไม่ใช่เหรอ
ป้า
ฮัลโหล
เพิ่นกำลังจะสมมาปู่ย่าเนาะวันนี้เนาะ ปู่ย่าทางภายซ้ายเนาะ
อ้าวกะที่มัน โอ้ จะให้เคยได้สะพ่อใหญ่มาเด้อยี่โต้ยี่ตรง
อันนี้
แห่ไพ่มาขึ้นเฮือนแล้วก็ยังเคยสู้
เอ้าได้ปู่ย่ากับลูก
ว่าน้องพลอยกับมาบ่ทันตอนลูกเขยไปเนาะ แต่ตอนไพ่มา
มาจับเลยเฮ้ย ซาได้เออซาได้มาข้ามมาคูนแล้วก็มาซาเอา
จักแม่สเปียกนี่เพิ่นสมมาปู่เนาะปู่ของพ่อของน้องของน้องชายสาวานเนาะ
เมื่อสันวันดีแหละเนาะ ชอบงามเลย เออ ว่าซาแล้วก็ตัวนี้เอาเอาไปอันนี้มอบมอบทั้งงานหญ้าเพ
มาแล้วก่อนเอามาแล้วก่อน อ่านตามชื่อแล้วได้เออ
ยาเพนเนาะพูนยาเพนอยู่พูนพูนยาเพนยาป้อง
หญ้าแป้งหญ้าป้องอันนี้หญ้าแก้วได้เสร็จหญ้าตายังยังหญ้าแก้วให้
เออเออสั้นละบอกแก้วมันก็ไหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่เหรอ
แบบนี้
ฮัลโหล
ชื่อถึงสีได้หน่อยนะ
<laughs> ก็ไหนก็ถึกสีแล้วเนาะ
ดองนั่นเลย
เคย
ทางว่าสิ
สมมาเนาะเป็นสินแต้มนี่สินในสินแต้ม
ว่าสิโทรหาคือสมอยอยู่
หญ้าเท่าหญ้าเท่าฉัน หญ้าไม้
อ้าวว่าอยู่โทรศัพท์ใส่รถไป
อ่ะหญ้า
บ่ชื่อบ่ใช่เขา
เปิดเลยเด้อ
มาโลดเดี๋ยวนี้แล้ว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 
มาเนี้ยสิ
โช กูจะบอก
คัดตากูตามั่งนะ
ยังมีหมกแคน
แล้ว
ยังเอาจังมาที่มีหมกแคนอยู่อย่างนี้
นี่มาไพ่เลยสิผูกแขนให้นี่ ล่ามสิผูกแขนให้เอาให้ผู้ผูกก่อนเออ เฮ้ยผู้แล้วผูกก่อน
เร็วเอาเลยผม
เออล่ามผูกอยู่
เออแล้วแต่
เออ ใส่ผลคือบ่จักให้ไผให้ไผ
ลุงคูณเนาะ ลุงคูณเนาะ
สมมาแล้วแล้วก็ ปู่ย่าได้อัน ผูกแขนให้เพิ่นเนาะวันนี้เนาะ
ผูกแขนให้บ่ผูกแขนแบบพี่สะใภ้บ่ล่ะหรือว่าได้ได เพราะว่าน้องพ่อมาบ่ทันเลยยังบ่ทันได้ผูกเลย อันนี้น่ะจะเอิ้นแบบพี่สะใภ้บ่หรือว่าได้ไดน้องไผ่บ่หรือว่าได้ได น้องไผ่เนาะเพราะว่า ตามที่ตามคองเนาะ เออเฮาก็บ่จักว่าน้องพลอยกับอ่าอ่าน้องเพิ่นผู้ชายนี่บ่รู้ว่าไผเป็นอ้ายเป็นน้องเนาะเฮาก็เว้าคาดเดาไว้ซื่อค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปทางใดก็ให้คิดฮอดพอแน่
ผูกเท่าใดเด้น้องหล่ะผูกเท่าใดเด้เนาะ
ของบอนั่นพักใส่ไม้เฮ้ยใส่ผูกแขนกัน
เดี๋ยว
เนาะ
ป้า
มันก็ยุ่งเลย
มาได้ถือเซเว่นพ่อก็จะไปเอามูลมันบ่ได้เนี่ยนะ
เออเอา
แต่ต้องจุดชุดอายุพ่อก็ได้มา
มันจังได้บ่
เออเอาหาได้หลังเด้อเอา เออ เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลยจักว่าตัวลายแข้งลายขากันเนาะ
เพราะว่าทีนี้ว่าสว่าถ้าสมมาแล้วก็ต้องไล่มันผูกแขนให้ให้เพิ่นเนาะผูกแขนอีกเทื่อ
เออก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังแน่ อ้าวเป็นผัวเดียวเมียเดียวอ้าว อ้าวมันเงินน้ำกันทางมี
เป็นดี
หนึ่ง
มา
หัวคนใด
มา ไปมาก็แม่นฮอด
แต่ว่าเขาก็ตื้นตันเนาะเพิ่นก็พอเพิ่นผูกแขนให้เพิ่นก็
ไปมาก็ฮอด ไปฟัง
ฮ้องไห้เนาะ
บ้าบ่ของใครของมัน
คือสิอิ่มอกอิ่มใจแหละเนาะ
พูดของพ่ออยู่รถ
ตื้นตันที่มีวันนี้เนาะ
บ่ได้แพ้อาบน้ำหัวผู้ เอาให้ล่าม บ่แล้วห้องอันนั้นไปเอาอันนั้นห้องก็ได้ดอก
ผูกมัน
ของผู้ล่ามมันนี่ เออผู้ใหญ่เพิ่นนะอืม ผู้นี่แหละ
อ่าเพิ่นได้เสื้อแล้วเพิ่นก็ผูกแขนเนาะห้าสิบพัน
เออของปู่ของย่าเพิ่น ตัวนี้ก็ของปู่ แท้เพิ่น
ทางปู่ทางย่าเนาะก็เข้าผูกแขนหลังจากลูกไผ่สมมาแล้วก็เลยเข้าผูกแขนให้ลูกไผ่กับลูกชายเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่น เป็นสร้างครอบครัวที่ดีให้ฮั่งมีเนาะให้ หาเงินหาคำก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนั่นแหละขอให้เป็นคู่ ชีวิตแก่เฒ่ากันแหละเนาะ ขอให้ อยู่กันแก่เฒ่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้น้องทั้งสองก็ขอให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญและรุ่งเรืองเฮ็ดการงานหาเงินสิ่งใดก็ขอให้ ราบรื่นมีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของน้องทั้งสองเนาะ น้องเพิ่นก็ ดีใจตื้นตันแฮงเนาะเพิ่นก็น้ำตาไหลอยู่เพราะว่ามีพ่อแม่มีญาติพี่น้องหลายๆทางหลายๆฝ่ายที่ผูกแขนหรือว่าให้ความสำมือสำคัญของเพิ่นเนาะสองคนมื้อนี้นะ ก็เลยเพิ่นก็เลยดีอกดีใจก็เป็นเรื่องธรรมดาของ คนที่ดีใจเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้จบสิ้นที่เป็นที่เรียบร้อยจบแล้วในวันนี้เนาะสาวาสก็สิได้ขอตัวล่ำลากลับบ้านก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะแล้วแล้วบ่เนาะพี่น้องเฮา
ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่สำ
อ่ะขอเชิญนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นได้ออกมาพร้อมไปทั้งแก้วทั้งดองเนาะเพิ่นว่าพี่น้องเฮา
สำเร็จแล้วเนาะ ก็ขอ ให้น้องก็มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
พอเป็นพิธีในจังเมื่อเพิ่นว่า
สาวาสก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แก้วรองเนาะสองชั้นเฮามาเพิ่นว่าทั้ง
สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี
ไข่ทั้งน้ำ ผู้ละคนก็บ่เห็น